อยากมีก้นแน่นขา firm ไม่ต้องยกหนัก วันนี้เรามาทำไปพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการ warm up กันก่อน เริ่มด้วยท่า Hip Thrust ท่าหลักสร้างก้นกลมแน่น เลือกน้ำหนักที่สามารถทำได้ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ ดันสะโพกขึ้นลงช้าๆ เกร็งก้นตอนดันสุด หนึ่ง วินาทีทุกครั้ง ต่อด้วยท่า Leg Extension เน้นหน้าขา ตอนยกขึ้นหายใจออกค้างไว้ หนึ่ง วิ แล้วค่อยลงช้าๆ ต่อที่ Leg Curl กล้ามเนื้อหลังขา โฟกัสที่จังหวะดึงแล้วค่อยๆผ่อนกลับ ต่อด้วย Bulgarian Split Squat เน้นสะโพกและต้นขาด้านหลังข้างละ สิบ ครั้ง หลังตรงดันตัวขึ้นช้าๆ ด้วยแรงก้น ปิดท้ายด้วย Plank with Hip Extension ท่านี้ต้องเกร็ง core muscle และสะโพกไปพร้อมกัน ทำลำตัวให้นิ่ง แข็งแรงและสมดุลนะครับ ลองทำครบ สี่ เซตคุณจะรู้ว่าขาแน่นก้นมาแน่ นี่ครับตารางสรุป อย่าลืมแคปหรือเซฟไปทำตามกัน อยากจะถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ